สวัสดีครับครับตอนนี้อยู่ที่พื้นที่ตำบลขามเฒ่า อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ ก็จะพาพี่ๆไปดูที่ดินเนื้อที่ 9 ไร่ ถือได้ว่าห่างจากเมืองนครพนมเพียง 21 กิโลเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปในหมู่บ้านแห่งนี้ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะขับเข้าไปจากถนนราชยางกูลนี้เข้าไปในชนบทก็ประมาณ 3 กิโลครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ดินของเราแล้วนะครับ ก็อยู่ฝั่งที่ฝั่งขวามือตรงเป็นป่า เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะมาชมบรรยากาศที่ดินก็มาดูรูปแปลงที่ดิน แล้วก็มาดู ระยะทางที่ห่างจากสถานที่สำคัญว่ามีระยะทางห่างที่เท่าไหร่นะครับ
ครับเรามาดูรูปผังที่ดิน หน้ากว้างที่อยู่ทิศใต้ก็คือมีความกว้างอยู่ที่ 126 เมตร ก็คือติดถนนลาดยาง 2 เลนของชุมชนเลยนะครับ ความลึกก็ฝั่งขวามือก็คือ 124 เมตร ฝั่งซ้ายมือก็คือ 87 เมตรนั่นเองครับ ต่อมาเรามาดูระยะทาง ห่างเมืองนครพนม 23 กิโลครับ ห่างโลตัสนครพนม 24 กิโลครับ ห่างบิ๊กซีนครพนม 25 กิโลครับ และห่างจากโรงพยาบาลนครพนมเพียง 25 กิโลเท่านั้นครับ ครับผมเรามาชมบรรยากาศเนื้อที่ดินนะครับ เบื้องต้นตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ถนนลาดยางของชุมชนก็คือด้านทิศใต้ของหน้าแปลงที่ดิน ส่วนตรงนี้เป็นทิศตะวันตกของ ถนนอีกฟากหนึ่งก็คือติดถนนสองฝั่งนั่นเอง ตรงด้านหน้านี้เป็นถนนลาดยางชุมชนห่างจากเสาไฟฟ้าประมาณ 1.5 กิโล แล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งก็ห่างจากเสาไฟฟ้าประมาณ 1.1 กิโลนะครับ เบื้องต้นเป็นที่ป่ารกร้าง แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ปะปนกันไป น้ำสามารถเจาะได้นะครับ เจาะน้ำบาดาลได้ แล้วก็ถือได้ว่าห่างท้ายหมู่บ้านประมาณ 1.1 กิโล แล้วก็ 1.5 กิโล ราคาขายเจ้าของที่ดินตั้งไว้อยู่ที่ 1,300,000 บาทพร้อมโอนนะครับ สำหรับพี่ๆที่สนใจติดต่อสอบถามผมได้เลย แล้วก็เข้ามาแวะเยี่ยมแวะชมได้ตลอดเวลาสำหรับผมก็สิ้นสุดไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ